สวัสดีครับทุกคนผมตี้เพนไฟไหม้นะฮะก็ในวันนี้ผมก็มีไอติมแตงโมอยู่เยอะเลยกับกระทะในเกม PUBG ก็ใช่แล้วครับในวันนี้นะผมก็จะเอาไอติมแตงโมจำนวน10แท่งนะฮะมาผัดมาทอดในกระทะนี่กันนะครับดูซิว่าจะเป็นยังไงโอเคพอกันแล้วใช่ไหมทุกคนไปดูกันเลย โอเคครับในอันดับแรกเลยนะเราจะมาทำการแกะไอติมแตงโมออกจากถุงกันเลยเฮ้ยแต่ออกมาโอเคออกมาแล้วนี่โอ้โห แล้วก็เปิดออกมากันเลยมับเข้าให้แล้วก็เทออกมาป้าบโอ้โหเยอะจริงๆนะครับผมโอเคครับทุกคนมาเดี๋ยวเราทำการแกะแล้วก็ใส่ในกระทะนี้เป็นวงกลมกันเลยดีกว่านะฮะไปดูกัน โอเคครับทุกคนว้าวดูนี่สิครับก็เป็นไอติมแตงโมโอเคอันดับแรกก็เปิดแก๊สขึ้นมาเลยเฮ้ยว้าวดูแก๊สนั่นสิ จากนั้นนะครับทุกคนก็เอาไอติมแตงโมที่เราใส่กระทะเตรียมไว้ตรงนี้นะฮะมาทอดลงไปเลยนะครับวางลงไปตรงที่ไฟเลยจัดไปไฟกระพริบโอเคนะครับทุกคนจากนั้นก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมรีคลิปให้มันเร็วขึ้นนะเพื่อที่จะดูไอติมแตงโมมันละลายนะครับผมจัดไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็คิดว่าน่าจะแบบทำการ เขาเรียกว่าอะไรนะครับละลายหมดแล้วแหละนะฮะก็น่าจะรวมกันอยู่ในนี้หมดเลยนะครับเอาละครับทุกคนครับหลังจากที่เราได้ทำการเอาไอติมไปผัดในกระทะนะฮะ โอเคก็ในที่สุดก็ได้ออกมาเป็นน้ำเลยนะครับเป็นน้ำเลยนะน้ำแดงๆนะครับเหมือนเลือดเลยนะทุกคนแล้วจากนั้นก็ค่อยๆเทลงไปนะครับผมเราต้องใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ โอเคเทลงไปโดด มับเขาให้อู้ชุบ เฮ้ยเทเดี๋ยวเทใหม่ครับ เฮ้ยเฮ้ยเทลงไปโอ้ยโอ้ยร้อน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  โอเคเอาละครับทุกคนดูน้ำนี่สิมันเป็นน้ำสีแดงถึงเวลาฉันจะได้กินแกแล้วเดี๋ยวอันดับแรกเราจะลองดมกลิ่นดูกันนะครับดูซิว่ากลิ่นจะเป็นยังไงนะดมกลิ่นดูก็จะเป็นกลิ่นช็อกโกแลตนะครับทุกคนแล้วก็ออกกลิ่นเปรี้ยวๆนะคล้ายๆกับแบบ เจลลี่นะครับประมาณนั้นเพื่อให้มันหายร้อนนะฮะเราก็จะทำการใส่น้ำแข็งลงไปรดเด้อครับเด้อนะ นี่มันคงไม่เข้าไปเปลี่ยนรสชาติสักเท่าไหร่หรอกนะเพราะว่ามันเป็นแค่น้ำแข็งอะครับแฮปอะไรดีใหม่ฟิน ทุกคนรู้ไหมครับเวลากินเย็นๆนะมันให้ความรู้สึกเหมือนไอติมแตงโมเป๊ะเลยนะครับแต่ถ้าผมเกิดลองเอาน้ำแข็งออกนะครับทุกคนแล้วแบบกินแต่น้ำแตงโมร้อนๆนะฮะดูซิจะเป็นยังไงไปดูกัน รสชาติตอนไม่มีน้ำแข็งนะครับก็จะเป็นอุ่นๆเหมือนกาแฟนะแต่ก็จะให้ความรสชาติที่เปรี้ยวหวานในความอุ่นนะครับโอเคครับทุกคนเป็นกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะกดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะฮะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ